สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี คะมื้อนี้เป็นมื้อโชคดีโชคหมานของสุขุสุคนเป็นวันที่รอความหวังกับ กับทุกคนนะคะพี่น้องทุกคนมีความหวังกันทุกคนนะคะมื้อนี้เป็นมื้อโชคดีของทุกคนเนาะก็ดีใจนำกับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ถือหวยลาวเมื่อคืนนี้เนาะวันที่สามสิบเอ็ด มกราคมเป็นวันสิ้นเดือนนะคะ เป็นวันโชคดีของพี่น้องอีเลียมื้อนี้เริ่มต้น วันใหม่เดือนใหม่ก็ขอให้พี่น้องโชคดีเหมือนเช่นเคยนะคะค่ะกับผู้ใดบ่ได้ก็บ่ต้องไปเสียใจเนาะค่ะ แต่สำหรับผู้ใดที่เขาไล่กลุ่มซ้อเขียวนะไผมีโชคมีลาภนำก็ทักแชททัก กันมาในเด้อ <coughs> แม่นบ่ถือกะทักมาแหน่ให้ฮู้จักแน่เพื่อนในกลุ่มมีใครมั่งก็อยากฮู้จักคือกันเนาะ มาแค่บ่กี่คนนึงเด้ เพื่อนมาแบบใดนี่ซ้อเขียวก็บ่เข้าใจกรุณาทักมาให้ชิน ชินกันหน่อยนะคะเกิดความคุ้นเคยกันแน่ทักทายคุยกันแน่ นะคะบ่แม่นถือบ่ถือก็เงียบไปกิ๊บ ในไลน์มีอยู่เจ็ดสิบกว่าคน ทักมาอยู่ดอกวังเศร้านี่แหละพี่น้อง ส่วนที่เหลือหายไปใส่กะบ่จักมันมีตัวตนหรือเปล่ากะบ่จักเนาะค่ะเนาะค่ะก็ขอให้พี่น้องโชคดีกันสุขุสุขคนเนาะ ค่ะอันนี้ซ้อเขียวก็ อยากจะเว้าให้พี่น้องฟังเพราะว่าหยัง แสดงตัวตนให้ซ้อรู้หน่อยนะคะได้บ่ได้ซ้อเขียวก็บ่ว่าดอกได้หน่อยได้หลายซ้อเขียวก็บ่ได้ว่า แค่อยากให้พี่น้องตอบบุญท่านคุณครูบาอาจารย์เนี่ยมีค่าสมุดปากกาเนาะค่ากาแฟกาแฟค่าเว้า ให้พี่น้องฟังนี่แหละส่วนหนึ่งก็ได้เนาะค่ะแบ่งปันน้ำใจกันค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะหน่อยหลายบ่ได้ว่าค่ะ ขอแค่ให้ นึกถึงคุณครูบาอาจารย์เนาะ ซ้อเขียวกะ นับถือครูบาอาจารย์พ่อสารวัตรนี่เป็นอย่างแห้งเลยค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ นะ ตอนนี้ นับถือคุณครูบาอาจารย์อย่างแห้งเลยนะพ่อสารวัตรนี่นับถือมาแต่เทื่อแรกแล้วล่ะแต่โดนมาที่เพิ่นให้มาเนาะซ้อเขียวก็ซ้อมอยู่ว่าเลขพ่อสิเข้าบ่เข้าบ่เนาะเทื่อแรกก็เข้าแตกตุ่มเลยหาหนึ่งหวยใหญ่เนาะ ค่ะพอมาหวยลาวยังแตกวันสูงวัดค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เอ้ยซ้อเขียวละได้ครูบาอาจารย์ดีค่ะ ค่ะซ้อเขียวก็หนี้สินหลายโพดเนาะ เลขก็บ่ซื้อคันซื้อก็ย่านขัดกับพี่น้องคันเคยซื้อแล้วมันขัดก็เลยบ่อยากซื้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ก็เลยหวังให้พี่น้อง เอฟ ซี ถือซะเนาะ ผู้ใดเพิ่นถือเพิ่นก็สิเมตตาสงสารโอนมาให้เป็นค่ากาแฟกาแฟกินละแม่เนาะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะค่ะส่วนหนึ่งก็ แบ่งเป็นส่วนของอาจารย์เพิ่นซ้อเขียวก็แบ่งเป็นสัดเป็นส่วนให้เนาะค่ะตามที่พี่น้อง เอฟ ซี บอกมาค่ะ ค่ะ ตามที่พี่น้อง เอฟ ซี บอกมาว่าให้แบ่งพ่อนำเด้อเท่านั้นเท่านี้ตามที่พี่น้องบอกมาเนาะของพ่อสารวัตรเด้อค่ะสมุดปากกาพ่อเด้อว่าซั่น เอฟ ซี ก็ได้ค่ะขอบคุณหลายๆที่นึกถึงคุณครูบาอาจารย์เนาะค่ะ ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี จงโชคดีตลอดไป พบกับซอเขียวขออย่ามีความผิดหวังให้มีแต่ความโชคดีนะคะผู้ใดเข้ามาโทรมาหาซอเขียวก็ว่าแต่บ่มีเงินบ่มีเงินโอ้ยนอสันดอกซอเขียวละหดหูในหัวใจค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะเอาให้มุเจ้ารวยตั้งแต่เริ่มมารู้จักกับซอเขียวกับพ่อสารวัตรนี่แหละเด้อสันดอกว่าเนาะค่ะให้ซอเขียวลุยหนีลุยสินซะก่อนค่ะเดี๋ยวซอเขียวจะพาไปตามเกาะติดพ่อสารวัตรแท้แน่นอนค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะไม่นานเกินรอนะคะมีเงินก่อนจักหน่อยก่อนลงไปหาพ่อมันก็ต้องใส่เงินใส่คำเนาะพี่น้องคะใช้เงินใช้ทองนะคะเดินทางค่าใช้จ่ายมันก็สูงหรือว่า เอฟ ซี ท่านใดเดินทางไปอุบลมาหับซอเขียวในเด้อเพิ่นอยู่อำเภอกุดข้าวปุ้นว่าซั่นค่ะ <laughs> พาซอเขียวไปนำแน่ <laughs> ค่ะแวะมาหาซอเขียวในเด้อซอเขียวจะไปนำ <laughs> ค่ะพาไปเกาะติดคุณพ่อสารวัตรที่บ้านเลยนะคะไปเบิ่งครูบาอาจารย์เฮาเพิ่นอยู่จังใดกินจังใดเนาะค่ะอย่างน้อยๆก็ได้เห็นหน้าครูบาอาจารย์จักเทื่อแหน่เกิดเป็นคนมากก็ได้เนาะให้ชีวิตให้ลมหายใจกับพี่น้อง เอฟ ซี ให้กับซอเขียวมากก็ถือว่าเป็นบุญเป็นคุณอีหลีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะค่ะเมื่อนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีในหวยลาวและหวยไทยหวยลาวซอเขียวกับหัวก็จะได้มาเว้าเนาะให้พี่น้องโชคดีในหวยไทยค่ะเมื่อนี้พรุ่งนี้ก็ไปโชคดีกับหวยลาวนะคะมาพอซอเขียวขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะคะถือหวยรวยเบอร์กันสุขุสุขคนเนาะค่ะซอเขียวรับไล่ตั้งแต่เมื่อคืนนี้พี่น้องจนป่านนี้ค่อยได้มาเว้าคลิปหวยลาว <laughs> เลขออกปุ๊บพ่อสารวัตรโทรมาหาซอเขียวว่าโอ้ยอีหลาเลขออกเบอร์โทรอีหลาเต็มๆเลยลูกว่าสั่นซอเขียวยังบ่ทันได้คิดพ่อเด้หั่นน่ะพ่อพ่อว่าซอเขียวค่อยคิดพ่อบัดนี้โอ้ยแม่นอีหลีล่ะพ่อว่าซั่นดอกออกอีหลีอ่ะทั้งสี่โตว้าดคือคักคือแน่แท้เนาะซั่นดอกคันแม่นซื้อตรงๆเนาะพี่น้องได้เบิดน่ะเนาะโอ้ยคือสิคักว่าจับคู่ให้เน้นๆเนาะคู่ให้เน้นๆก็จะดีเนาะพี่น้องค่ะค่ะเอาพ่อบอกว่าอันพ่อถามซอเขียวว่าถือหลายบ่ล่ะอีหลาว่าซั่นซ้อบ่ได้ซื้อเลขแต่คุณพ่อว่าซั่นดอกเอาว่าซั่นเอาบ่ซื้อก็บ่เป็นหยังว่าซั่นพ่อว่าสูตรเฮ็ดไปหั่นก็เฮ็ดเอาโลดเด้อว่าซั่น <laughs> ค่ะโอ้ยหนูบ่ถิ่มบุญถิ่มคุณพ่อดอกครูบาอาจารย์ดอกก็พ่อก็ต้องได้ให้หนูอยู่คือเก่าล่ะพ่อก็เลยว่าจั่งซี้เนาะค่ะเดี๋ยววันหนึ่งเราต้องเจอกันแน่ๆนะคะไม่นานเกินรอหรอกนะคะคิดว่า <coughs> มันมีความหวังอยู่มันต้องมีความรู้สึกว่าต้องได้ไปแท้แน่นอนเร็วๆนี่ล่ะพี่น้องค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางของพ่อสารวัตรมางวดนี้ค่ะบ่หลายตัวครับอะไรฮะ อะไรครับ
ไก่มันไม่ยอมให้หนูอุ้มอ่ะ
วายไก่ไม่ให้อุ้มเหรอ อืม หาแม่ซื้อไก่ ไก่ซุ่มเป็นสีแม่พี่น้องได้ไปย่างตลาดมื้อนี้เพิ่นจับไก่มาเพิ่นซื้อไก่มาเลี้ยงว่าซั่น เขาเรียกไก่อะไรนะลูก
อืมไก่เรนโบว์
อ๋อไก่เรนโบว์ย่างอยู่ตลาดดีๆจังได๋เขาว่าแม่ซื้อไก่เรนโบว์หน่อยว่าซั่น ไก่เรนโบว์เป็นจังไดเนาะบัดว่าซั่นแม่คือปึกแท้นี่ว่าซั่นลูกจูงแม่บัดนี้ย่างอ้อมตลาดอยู่มานี่มานี่หนูจะพาไปว่าซั่นน้องพุทโธก็ได้เว้าเป็นเป็นพี่น้อง ค่ะ
ดูว่าอะไรวะเนี่ยสีใสเลย
<laughs> มานี่ล่ะ มาหาแม่หน่อย
ไก่ไม่
สวัสดีครับ เอฟ ซี หน่อย
สวัสดีครับ
นะพูดเพราะๆทำสวยๆสวัสดีครับรายงานตัวหน่อยหนูชื่ออะไร
ว่าเธอ
หนูชื่อพุทโธพูดยังไง เพื่อนน่ะ
ปัง
แปะมือกันหน่อยแปะมือกันหน่อยเออแปะ ให้ <laughs> หนูชื่อพุทโธครับ ให้หวยหน่อยหวย
แม่ทิมตา
หวยหวยหวยใหญ่วันนี้ออกอะไร
ทิมตา
หวยใหญ่วันนี้ออกอะไร
ทิมตาเลย
บอกหน่อยหวยใหญ่วันนี้ออกอะไร
ทิ
ฮะ
มตา
หวยใหญ่วันนี้ออกอะไรครับ
ตึงตึงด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 ึง
บอกเอฟ ซี หน่อยบอก เอฟ ซีหน่อย
ดึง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 
โอ้ ยเนาะ
ดึง
อืมลูกไส้ล่ะค่ะนี่ละหัวแก้วหัวแหวน
ดึงดึง
อืม
ดึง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 
ร้องเพลงเหรอ กำไรชีวิต
แม
พลังงานพลังหัวใจ อื
เจ็บเจ็บเจ็บ
ม หอมให้
เจ็บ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 
อืม บอก เอฟ ซีที่ขอให้ เอฟ ซี ถูกหวยเยอะๆนะ
หามแก้มหามแก้มหามแก้ม
ขอให้ เอฟ ซี ถูกหวยเยอะๆนะ
หามแก้มหามแก้ม
อืม อืม หักหลายหักแม่พี่น้องเพิ่นละบ่ไปโรงเรียนติดโทรศัพท์แต่เดี๋ยวนี้เฮ็ดจังไดวะนี่ล่ะ ว่าจะ เลิกกับโทรศัพท์ไปโรงเรียน <laughs> เลิกแล้วเหรอคะ
หนูเลิกแล้วนะ ไปหมด
โอ้แบตหมดโอ้ไม่น่าล่ะมันถึงวิ่งมาหาแม่แบตเบิดว่าซั่น
ลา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 
<laughs> นั่นน่ะ
ลาลาลา
เออลาลาลา ลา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 
ตอนแบนแบนหมดหนูก็เลยไปอุ้มไก่แต่มันไม่ยอมให้อุ้มหนูก็เลยวิ่งมาหาแม่
เหรอไก่ทำไมไม่ยอมให้หนูอุ้มล่ะลูก
มันดื้อ
มันดื้อ อ่ะ
ดื้อแต่ไม่จิก
อ๋อดื้อแต่ไม่จิก อ่ะสวัสดีครับ เอฟ ซี คะบอก เอฟซี
สวัสดีครับ
อ่าเดี๋ยวไปติดตามตัวเลขหวยลาวกันนะครับบอกสิ เร็วๆ
ไม่รู้จัก
<laughs> ไม่รู้จักค่ะเดี๋ยวไปติดตามตัวเลขแนวทางของหวยลาวงวดวันที่สองกุมภาพันธ์หกสิบเจ็ด
ว้าว
อย่าเสียงดังสิ ค่ะเดี๋ยวไปพบตัวเลขแนวทางของ หวยลาวงวดวันที่
หาเสียงดังไหนไม่ได้แล้ว
งวดวันที่สองนะคะ โอ้โห <laughs> ค่ะเดี๋ยวไปพบหวยลาวงวดวันที่สองกุมภาพันธ์หกสิบเจ็ดกันค่ะหวยพ่อสารวัตรมีตัวใดไปดูกันเลยจ้า พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะก็มาสรุปตัวเลขแนวทางของหวยลาวพ่อสารวัตรงวดวันที่สองกุมภาพันธ์หกสิบเจ็ดนะคะมื้อนี้มีน้องพุทโธมาเล่นน้ำเนาะกะเบิ่งกันไปเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะบ่รำคาญกันเนาะค่ะเนาะค่ะพ่อสารวัตรก็ให้ตัวเลขแนวทางสามเจ็ดเจ็ดสามแปดสามสามแปดนะคะสามเก้าเก้าสาม สามสามวิ่งสามค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะแคปหน้าจอค่ะ ค่ะหวยลาวพ่อสารวัตรงวดวันที่สองกุมภาพันธ์หกเจ็ดนะคะพ่อให้มาสามเจ็ดเจ็ดสามสามแปดแปดสาม สามเก้าเก้าสามและสามสามค่ะวิ่งสามเม็ดเดียวค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ค่ะชอบก็จัดคัดกระพานแคปหน้าจอค่ะใส่ดุลพินิจพิจารณาเนาะค่ะผิดถูกไม่ว่ากันค่ะเลขเบอร์เป็นเรื่องธรรมดา ของมูนี้มันไม่แน่นอนเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆที่ให้เกียรติติดตามรับรับชมรับฟังซอเขียวโดยดีเสมอมาเนาะ ค่ะ แคปหน้าจอเลยค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะลังคนว่าซอเขียวเบาสรุปเลขจบเร็วโพดว่าสันแคปหน้าจอว่าท่านว่าสันค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะค่ะซอเขียวก็ขอโทษขออภัยเนาะ ค่ะถ้าผิดใจก็ขอโทษนะคะ ถูกใจก็ขอบคุณค่ะ คอมเมนต์กำลังแรงใจดีมากค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะค่ะ ค่ะซอเขียวก็จะขอพบปะพี่น้องเพียงแค่นี้เนาะแคปจอเรียบร้อยนะคะค่ะขออำลาพาจากเพียงแค่นี้ค่ะพบกันไหมงวดหน้างวดรุ่น พบกันใหม่งวดหน้างวดรุ่นค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะสวัสดีค่ะสุขมันกันทุกผู้ทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ